อ่ะสำหรับเกียร์ ซี วี ที โตโยต้าตัวนี้ เค สามหนึ่งหนึ่ง เอาติด ข้อผิดพลาด ที่ซ่อมมาที่ซ่อมมาแล้วไม่จบ มีการเปลี่ยนสายพานมา อันดับแรกเลยสายพาน สายพานใส่กลับด้าน นี่ท้ายเกียร์เครื่องเครื่องหมุนตรงนี้ เครื่องหมุนตรงนี้สายพานลูกศรมันต้องไปไปทางนี้ อันนี้อยู่ท้ายเกียร์ ด้านท้ายหน้าเครื่องนู้นเครื่องหมุนตรงนี้ ลูกศรตรงนี้อันนี้มันย้อนศร มันก็กัดมันย้อนศร นี่หนึ่งจุด โอลิง ก็ใส่เข้าไปปิ้นขาด อันนี้ก็หนึ่งจุดอันนี้ไม่รื้อดู ลิงหนึ่งจุด ระยะคลัตช์ ห่างเกินไปคลัตช์ไหม อันนี้ จะดูยังไม่ได้ดู น้ำมันดำปีเลย ไม่ แล้วก็ชุดวาล์วบอดี้ที่เห็นผิดพลาดก็จะเป็น เอ่อตัวนี้ ตัวนี้ มันต้องใส่ในลักษณะ อย่างนี้ ฝั่งนี้จะคว่ำหมด แต่ฝั่งนี้มีฝั่งเดียวที่หงายขึ้นแล้วความด้านนี้จะคว่ำหมด ด้านนี้จะไม่หงายอยู่ตัวเดียวที่ตรงข้ามเพราะว่าน้ำมันจะดันจากฝั่งนี้ น้ำมันจะดันจากฝั่งนี้ นี่ฝั่งดันและฝั่งนี้จะมีแค่แผ่นเหล็กปิด มันจะไม่มีน้ำมันดันแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กแผ่นเดียว เราต้องมองหลักความเป็นจริง แผ่นเหล็กจะถูกปิดไว้อย่างนี้ ปิดไว้อย่างนี้ก็เลย ตามหลักความจริงมันจะอยู่ลักษณะนี้ถ้าว่าใส่กับด้าน ด้านนี้ปุ๊บมันจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่ามันน้ำมันไม่ได้ดันฝั่งนี้มันดันฝั่งนู้นขึ้นมามันสปริงต้องย้อนจากฝั่งนี้ลงไปฝั่งนู้น นี่คือเห็นคือตัวนี้ผิดพลาด แทนที่จะน้ำมันจะผ่านมาได้กลับผ่านไม่ได้เพราะว่า มันติด โดยโดยก็มีแค่นี้เดี๋ยวเขาว่ากัน ถ่ายให้ดู